ต่อไปนี้ ฉันจะไม่รังแกสัตว์จะไม่ทำร้ายสัตว์อีกต่อไปไปยิงกระป๋องเล่นดีกว่า นี่แหละลูกกระสุนของฉัน ทั้งขวดทั้งกระป๋องต้องโดนแน่ๆ นี่ไงเล่าเฮ้ย เฮ้ยไก่มาจากไหนเนี่ย บังอาจมาเดินตัดหน้า การยิงของฉันเหรอ ฉันว่าจะไม่ฆ่าแล้วเชียวฉันว่าจะไม่ฆ่าสัตว์แล้วเชียว แกสองตัวจะเป็นรายสุดท้ายของชีวิตของฉัน เป็นไงเล่า ความเดิมตอนที่แล้ว
ฉี่ใส่ล้อรถไอ้ปื๊ดเลย
นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย สงสัยเป็นโลกแห่งความฝันแน่เลย
แกใช่ไหมที่เป็นคนทำฉัน
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
นี่กับการเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ฉันไม่น่าไปทำร้ายสัตว์เลย ดูสิ มันมาเอาคืนฉัน สุดแขนฉันเจ็บไปหมดเลย ต่อไปนี้ ฉันจะไม่รังแกสัตว์จะไม่ทำร้ายสัตว์อีกต่อไปแล้วจะไปยิงอะไรดีเนี่ย เซ็งจังเลยอะ ไปยิงกระป๋องเล่นดีกว่า นี่แหละลูกกระสุนของฉัน เอาไปยิงขวดยิงกระป๋องเล่น นี่แหละระยะหวังผลทั้งขวดทั้งกระป๋องต้องโดนแน่ๆ นี่ไงเล่า นัดหนึ่ง นี่ โคตรแม่นเลย เฮ้ย เฮ้ยไก่มาจากไหนเนี่ย อ้าว ไก่สองตัวนี่ บังอาจมาเดินตัดหน้า การยิงของฉันเหรอ ฉันว่าจะไม่ฆ่าแล้วเชียวฉันว่าจะไม่ฆ่าสัตว์แล้วเชียว แกสองตัวจะเป็นรายสุดท้ายของชีวิตของฉัน เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า <laughs> หายไปไหนแล้วเนี่ย คิดว่าแกจะหลบฉันพ้นเหรอไอ้เจ้าไก่ขาว เตรียมตัวตายได้แล้ว นี่เป็นไงเล่า แกคิดว่าแกจะหนีรอดเหรอต้องซ้ำนี่ นี่ แกต้องโดนฉันย่าง และอีกตัวหนึ่ง ฉันจะเอาไปต้ม เนื้อไก่ที่ไปฆ่ามา และย่างกินเอง ทำไมมันอร่อยแบบนี้เนี่ย อืม อืม อร่อยจริงเลยไก่ตัวที่หนึ่งเราก็เอามาย่างกินเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ฮ่าฮ่าแขนฉันหายแล้วนี่สงสัยเป็นเพราะเป็นเพราะว่าฉันกินไก่แน่ๆเลยอาจจะเป็นเพราะว่าครั้งก่อนฉันฆ่าสัตว์เพื่อความสะใจ แต่ครั้งนี้ฉันก็สะใจเหมือนกันแต่ฉันเอามันมาทำอาหาร มันก็เลยไม่บาปเท่าเดิมละสิ แขน <laughs> จะเลยหายเลย เอ้ยอีกตัวหนึ่งเอาไปต้มมากินสิเอาเป็นไก่ต้ม นี่ ไก่จ๋าฉันมาแล้วจ้า ไปลวกไก่ดีกว่า เสียง เสียงอะไร เสียงไก่ เสียงไก่ที่ไหนอะ เฮ้ย โอ้ยร้อนโอ้ยร้อนโอ้ย เออเอ้ย ทำไงดีโอ้ยร้อนโอ้ยช่วยด้วย สัตว์บางตัวแทบจะไม่มีพิษมีภัย ก็อย่าไปเบียดเบียนอย่าไปร่ารานชีวิตของเขาเลย จำไว้นะครับ จงเมตตากรุณาต่อสัตว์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 